วันนี้เรามารับชมรับฟังกันนะคะว่าเวลาแห่งความฝันที่เกิดขึ้นของเรานั้นมีความสำคัญและมีความแม่นยำกับความฝันที่เราฝันนั้นเช่นไรเรามารับฟังกันเลยนะคะ ฝันช่วงเวลากลางวันไม่สามารถ เชื่อถือได้อาจจะบอกเหตุล่วงหน้าได้ไม่เป็นการที่แน่ชัดแน่นอนเพราะเกิดจาก การจินตนาการหรือความคิดของเรานั่นเอง ความฝันที่เกิดช่วงตอนหัวค่ำเป็นการบอกเหตุเกี่ยวกับบุคคลที่อยู่ทางไกลจากเราโดยเฉพาะ ความฝันช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานั้น เป็นเวลาที่ปรากฏแห่งความฝันยาวนานพอสมควรจะมีเหตุไปถึงบุคคลทางไกล บุคคลที่เราเคยคบค้าสมาคมด้วยจะมีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันลางบอกเหตุเกี่ยวกับการเจ็บป่วย การหยิบยืมและการขอความช่วยเหลือจากเราเป็นต้น แต่ถ้าบุคคลท่านใดได้ฝันยามดึกแล้วไซ ความฝันนั้นจะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนกับบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวนั่นเอง ความฝันเวลาประมาณ 23 นาฬิกาถึงตี 3ของรุ่งเช้าของวันใหม่นั้นเวลานี้จะนำพาความจริงให้เกิดขึ้นเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวญาติผู้ใหญ่บริวารภายในบ้านของเรารวมถึงบุคคลที่เราเป็นหุ้นส่วนกับเขาอยู่ณเวลาปัจจุบันนั่นเอง ส่วนความฝันในยามเช้าหรือยามย่ำรุ่งเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้ เร็วๆกับเวลาปัจจุบันนั่นเองคือความฝันจะเกิดขึ้นเร็วมากโดยใช้ระยะเวลาที่น้อยกว่าปกติ เวลาความฝันช่วงตี 3ถึง6โมงเช้านั้นฝันเวลานี้จะปรากฏขึ้นใน ระยะเวลาอันใกล้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งดีและไม่ดีควรทำบุญใส่บาตรพระและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรและเจ้าที่เจ้าทางก็จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ก็ขอให้ทุกคนที่ฝันแบบนี้ลองทบทวนดูว่า ตนเองฝันในช่วงไหนเพื่อที่จะนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและครอบครัวต่อไปนะคะถือว่าเป็นความฝันที่พี่อบอยากแบ่งปันและอยากให้ทุกคนได้รับรู้เรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ